ครับเด้อวันนี้ข้าวเบิ่งขึ้นร่องฝักทองมื้อนี้ นะครับกำลังขึ้นร่องฝักทองแล้วมื้อนี้ ใส่ปุ๋ยหมักแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับ หลังจากเจ็ดมือผ่านไปที่ ใส่ปุ๋ยทานปุ๋ยหมักนะครับก็ขึ้นร่องมื้อนี้ ฝักทองเริ่มงามแล้วครับคาดลงลงลงพุ่มแล้วครับลงเครือแล้วนี่ เริ่มงามแล้วครับ นะครับใส่ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดน้ำมื้อนี้ ปุ๋ยเคมีบ่มีมีแต่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดมื้อนี้ ปุ๋ยหมักก็ใส่ไปแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับขึ้นร่อง พุ่น แม่บ้านเพิ่นกำลังตักปุ๋ยมาใส่อยู่ครับ ขี้ไก่อัดเม็ดสองถุงครับมื้อนี้ จากบ้านเสียรุด เจ้น้อย นะครับ พี่น้องได้เบิ่งกันมื้อนี้โอ้งามคักพุ่นนะครับฟักทอง ฟักทองเงินแสนนะครับ <laughs> แสนหยังแสนสาหัสบ่ <laughs> นะครับ เอาเหรียญนะครับเนาะ อ๋อคือครับมีอยู่อ่าหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ทั้งหมด มันนี่ก็ใส่ปุ๋ยแล้วขึ้นร่องให้แล้วเพราะว่าลงเครือแล้วเอาขึ้นร่องไม่ได้ นะครับ หมู่บ้านนี่สีน้ำส้มควันไม้ เป้หนึ่ง ไล่แมลงไล่เต่าทอง ผสมข้นไม้ผสมน้ำ ไอ้เครื่องแก้วนะครับไอ้ น้ำส้มข้นไม้เครื่องแก้ว น้ำส้มข้นไม้เครื่องแก้วกับน้ำเป้หนึ่งฉีดพ่นไล่แมลงนะครับ โอ้อินทรีย์คักเนาะครับ ยาเคมีบ่ใส่เลย ไอ้ พวกเล่นเนตเล่นเนิร์ดบ่มีแล้วครับ ใส่แบบอินทรีย์ล้วนๆเลยครับนี่ อินทรีย์ล้วนๆเลย นี่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด หลังจากใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะพักพุ่นครับ ขี้ควายบ่พอนะครับคนมาว่านี่ สิบถุงปุ๋ยบ่พอนะครับก็เลยขี้ไก่อัดเม็ดมาอีกสองถุงปุ๋ย ถุงไอ้ถุงกระสอบสองกระสอบสองกระสอบ สอบละร้อยหกสิบโอ้ร้อยแปดสิบบาท นะครับ นี่เมื่อวานทางผีบ่ไข่งามเลยเอาขี้งัวมาใส่ ทางผุนงามอยู่ครับขี้ควายใส่ขี้งัวใส่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวขึ้นร่องครับมื้อนี้ สิขึ้นร่องให้เสร็จมื้อนี้ คำละมื้อนี้อ่าซ้ำนี่ก่อนนะครับเด้อ ปุ่น แม่บ้านเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยขี้ไก่อยู่ มาเบิงมาเบิง งามอีหลีงามกระดอกกระเดีย งามโพงามโพเว้ยครับ ปุ่น งามขนาดเลย เฮ็ดจังสี่จักสองไหลนี่คือสิได้เงินอยู่มั้งคิดว่า สันดอกว่า นี่รถไถนานะครับ เดินตามอีแตกแตก เคยเห็นบ่พี่น้องพวกรุ่นอะไรตัวนี้ผมใส่อยู่ ผมเกษตรพอเพียงกับใส่ไปสี่แล้วครับ ผมมีเงินซื้อรถไถใหญ่เอาสี่แล้ว สุดยอดครับประหยัดน้ำมันดี เดี๋ยวต้นทุนการผลิต เอาเด้อครับเด้อซ้ำนี้ก่อนละผมจะได้ไถให้แล้วก่อนอ่าสวัสดีครับ อ่าโอ้พัดได้